ชอบหูฟังแล้วทำไงต่อ เมื่อกี้เหมือนเขาหันไปแบบชูกูด
อืม
ผิดข้างเลยมาผิดข้าง
มันผิดข้าง อ๋อไม่
ใส่ให้ไหมคะ
ข้าง
เก่งค่ะโอ้โหเป็นแบบนี้ลูก
มันมีทำคลิปร้านอาหารภูเก็ตมาไหมทำมาค่ะ
เอา
เดี๋ยวรอดูได้เลย
ข้างเลยมาผิดข้าง
วันเสาร์เออวันศุกร์นี้หนึ่งคลิปแล้วก็ศุกร์หน้าหนึ่งคลิปนะคะ
ข้างไหนอะ
ด้วยความที่แบบเราถ่าย
เอามาผิดข้าง มา
ตลอดเวลาคลิปยาวมากเอาคิดว่า
ถูกไหมคะ
ไม่ถึง
อี พี นึงน่าจะมีชั่วโมงนิดๆ
เอาใส่ยังไง
ไม่ถึง
ใส่ยังไงใส่ยังไง
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ถึง
ใช่สิวะ
ข้างนี้เหรอคะ
ไง ไม่ได้
ที่คราวที่แล้วเราไปอ่ะ
ไปให้แบบนี้ใส่ให้ปะ ร้านอาหารพังงา
ไม่ได้
มีพังงาด้วยมีภูเก็ต
มีภูเก็ตด้วยมีปะ
ภูเก็ตกับพังงา
มีภูเก็ตกับพังงาสองที่
เหมือนจะใช่ดิที่ตอนนั้นเขาถามว่าจะเอาน้ำอะไรแล้วเราก็ไม่ได้กินไงมันไม่ทัน
มามีไม่ ใส่
เหมือนจะใช่
เมื่อครั้งที่แล้วอ่ะ
ไม่รู้กลับกลับเหมือนกันนั่นแหละ
ตุ้งตุ้งตุ้งไม่นะครั้งนี้
อืม
ไม่ร้านนี้ตั้มเพิ่งเพิ่งแนะนำครั้งนี้เอง
เราที่เขาโทรบอก
เอาเหรอ
แต่ครั้งที่แล้วก็เหมือนเนี้ย
อืม
ไม่ทันก็เลยไม่ได้กิน
เหมือนครั้งที่แล้วที่แบบเหมือนจะกินบุฟเฟ่ต์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วบอกว่าไม่ทันแล้วให้เลือกน้ำฉันก็เอาไปฝันกันอยู่เลย
แล้วก็ไม่ได้กิน
เอาไปฝันเลยเหรอ อยากกินขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าบอกว่าอะไรวะ
ดูก่อนเนี่ยเอาไว้สั่ง ตักตักตัก
อืม
เรีย
กลับมา
คุณธัญญาบอกว่ามาพัทยากันค่ะ
ร้านกับหมู
ถ้าพัทยาเราจะต้องไปพักที่อมารี เพราะว่าตอบโจทย์มากห้องแบบหืม
ตอบโจทย์ครอบครัว
ห้องดีห้องเลิศ
อลังการคำว่าอลังการก็คือมันแบบ มันเหมาะสำหรับครอบครัวฉัน มันมีแบบสองห้องนอนมี living มีอะไรอย่างเงี้ย เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดกับลูกแล้วมันถ้ามันต้องนอนแยกกันไปไกลๆอ่ะจะรู้สึกแบบว่าไม่ได้ มันต้องอยู่ใกล้ๆกัน
ไปเนี่ย
เอาอะไรคะ
ไป
อืม
ก็ไม่รู้ดูทางก็รู้แล้วว่าไปทางไหน
ไข่เปรี้ยวอ่ะทำด้วยวะ
เอ็นดูป้าปุ๊กกระโดดมากค่ะ
ไปให้มาดูใส่ให้
เรียกว่ากระเพื่อมดีกว่า จุใจมากค่ะ จะรอดูแล้วจะรีบปั่นวิวเป็นกำลังใจให้ลงทุก
อ๋อกินด้วยเหรอ ตั้งแม่
สุขเลยขอบคุณนะคะ
ปีขาปี
ยัง
อ๋อเอาไงเออ
ปีขาปี
สั่งให้แม่แล้วบอกพี่นุกบอกเขา
อืม
ขา
ว่าเดี๋ยว
อุ้ยอายาลิน
สั่งให้ ปุ๊บก็ปุ๊บ บ๊ายบาย
ไม่พักเที่ยงแล้วอิ่มใจเจ้าอัญญาหญิง
เข้าไปได้เข้าไปได้ดี
ทานข้าวไปแล้วก็ดูอัญญาไปได้นะคะ เพื่ออรรถรสเอ้ยหนูหนูอย่าเล่นอย่างนี้ลูกเดี๋ยวมันหนีบนิ้ว ลงไปลงไป
อะไรวะ
พี่วานไม่เล่นค่ะ
ไป ไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวหนีบนิ้วม่วงเลยนะ
เมื่อเช้าไปกินข้าวมาอร่อยไหมคะ
น้องๆเออก็อร่อยดีนะ
เห็นมันไปลงรูป ร้านไหน
อ้า
ร้านในเดอะปาร์ค
วเขาเอาบ้าน
บ้านอะไรไม่เอา
นี่ไงบ้านไว้นี่ไงบ้าน
นั่นเนี่ยบ้านเราอยู่เนี่ยปิดทำไม
นี่ไงบ้านไม่ใช่บ้าน
เล่นไม่ได้แต่ก่อนประตูนี้หนักมากนะ
นี่ไงบ้านนี่
เดี๋ยวนี้มันหลวมแล้ว
นี่ไงมาดู
เล่นบ่อย
เพื่อนเพื่อนบอกว่า
นี่ไงมาดู
ไอ้ตรงนั้นน่ะเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ว่าทักอีก
ตรงไหน
แล้ว
ที่แผ่นดินทรุดอะ
ได้
อ๋อ
พี่เธอเลย
บริหารงานโดยอิตาเลียนไทย